กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ AiMawin ในวันนี้เรามาอยู่กันใน map ใหม่ที่ชื่อว่า Toilet Legacy เป็น map ใหม่ของแนว Toilet นะครับ ก็เป็นแบบใหม่ที่เปิดมาเนี่ยด้วยความสวยหรู เหมือนในความรู้สึกเหมือนเราเล่นอนิเมะแวนการ์ดเลย แต่ว่ากราฟิกยังไม่สูงเท่านั้นนั้น แต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าระบบแบบนี้นี่มีอะไรกันบ้างเพราะผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกพร้อมกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้มี summon นะ เป็นเหมือนกาชานะครับท่านผู้ชม เอ่อมีตัวละครขายด้วยท่านผู้ชม ก็ตัวละครก็มีอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือ auto resell นะครับ แล้วก็ mythic มี Future Clockman นะฮะ แล้วก็มีอัปเกรด Mega Super Mega Speakerman Mega Speaker Guy Commander ดิวเกิลตัวมันเยอะมากเลยท่านผู้ชม unit เรามีอะไรให้ไหมเรากด unit ซิ unit เรามีเจ้า Camera Guy มาให้เราก็กดใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันก่อนนะครับว่าในข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มี store ครับ มี store store มีตัวสุ่มแบบใช้ gem นะครับ ก็จะมีตัวพวกนี้นะครับท่านผู้ชม มี starter pack ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็ได้ตังค์ได้ lucky ได้ double coin ได้ gem มา ยี่สิบห้า น้อยจังเนี่ย gem ยี่สิบห้า ก็มีDark Speakerman อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว Robux นะครับ มีตัวเก้าอี้ ตัว Large Giant Cameraman ออสโตราสทีวีแมนแล้วก็ game pass ต่างๆนะครับ วี ไอ พี คูณสอง double luck double coin แล้วพวก coin แล้ว game pass gem gem มันหาได้หรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่แน่ใจนั้นเนี่ยจะมีรัดซื้อดีไหมเนี่ย Large Giant Speakerman เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้าง มี trading ครับ trading อันนี้ trade ได้เลยเนาะ มี quest ให้ทำนะครับ quest ก็จะได้ gem นะ พวก quest kill toilet win medium mode open case เปิดสามกล่อง quest รายเดือน รายวันนะครับ นี่รายเดือนนะแปดพันได้หกสิบห้า gem ก็มีรายสัปดาห์ด้วย โอ้ เป็นสอง quest สองกล่อง มี reward นะครับ กดเคลมวันนี้ได้มา ร้อยยี่สิบ เหรียญ เดี๋ยวเราลองดูดิว่าเรามีอยู่ร้อยห้าสองร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยเราสุ่มอะไรได้บ้าง เราสุ่มเจ้านี้ได้เราเปิดกล่องได้ครับ เปิดเลย เราเปิดมาได้ตัวดิวแมน uncommon ครับ เดี๋ยวเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมเราเปิดอีกกล่องหนึ่งนี้ ได้เจ้า Cameraman common ครับ คือ Cameraman กับ Camera Guy นี่ตัวตัวกันหรือตัวตัวเดียวกันวะ ตัวเดียวกันเขาเปลี่ยนจากคำว่า man เป็น guy เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า map นี้มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับ map Tower Defense แนว Toilet Tower Defense อื่นๆบ้าง มี challenge ให้เล่นอะไรคือ challenge เลยอ่ามีคนจะ trade กับผมปฏิเสธจะมารับได้ มี challenge ด้วย challenge เหมือนยังไม่เปิดนะ ซึ่งน่าจะเป็น Challenge ไว้ต่อสู้กัน เราดูอื่นๆภายในนี้ดีกว่าท่านผู้ชม มี Leaderboard นะครับ Leaderboard ก็จะเป็นคนชนะคนเหรียญเยอะสุด โอ้โห แล้วก็มี gem เยอะสุด gem โอ้โห gem อย่างเยอะเลยท่านผู้ชม แล้วก็คือเยอะแค่ไม่กี่คนด้วยนะประเด็น เยอะสุดก็เป็นล้านเลยมี newbie ด้วย ก็มี Endless นะครับ Top Endless เหมือน Toilet Tower Defense Best Time Attack แล้วก็อื่นๆที่น่าจะตามมาทีหลัง สวยใช้ได้เลยแบบนี้มีเจ้าตัวเก้าอี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เป็นตัวเก้าอี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินดูรอบแมตช์กันก่อน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า Endless อันนี้โหมด Endless ก็โหมด Endless ทั่วไปนั่นแหละนะ มี summon มี Index Index คืออะไร Index ก็คือตัวละครทั้งหมดในเกม ตัวละครในเกมตอนนี้มีอยู่ สี่สิบสอง ตัวนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยาก อยากให้เรามีขายในร้านของเราตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่า game pass ต่างๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็น game pass พวกนี้ไหม game pass พวกเนี้ยราคา วี ไอ พี เนี่ยเติมเองเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า เติมเองเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับไปดูกันเดี๋ยวพาไปดู คือราคาเติมเองค่อนข้างแพงนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่การเติม Robux นะกดซื้อ Robux ไป เราไปดูราคาเติมเองนะครับสองร้อยบาทนะครับได้สี่ร้อย Robux เท่ากับบาทได้สอง Robux แน่นอนมีวิธีการที่ถูกกว่านั้นไปดู เพียงแค่ท่านผู้ชมนะค้นหาคำว่า Fz Shop นะครับก็จะเจอกับร้านเขียวๆอันนี้ ตอนนี้มีกิจกรรมแจกด้วยนะครับ แจกหนึ่ง game pass มูลค่า หนึ่งพัน Robux เพียงเล่นตามนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็รับกด game pass rate หกนะครับ ทุก map ที่กดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revive Legacy หรือ The Strongest ในการ Security มิสวัมเบสวอลอนิเมะอะไรต่างๆ นานามากมายแล้วรับกดทุก map แล้วก็ขายตัวละครในเกม Toilet Tower Defense และ Final Final Tower Defense และตัวอื่นอีกมากมายครับ ไปอุดหนุนกันได้ที่ Fz Shop นะครับ นี่เราเข้าโฆษณากันนานไปหน่อยนิดนึงนะครับผมก็อันนี้เขาให้ตัวอะไรมาเนี่ย Camera Guy นะกด ready แล้วกด ready แล้วเขาไม่กด ready นะครับ ก็ช่างมัน เราไปดูกันที่โหมดการเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะ smooth ขนาดไหนนะ ไปเร็ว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 วิ่งวิ่งอยู่ไหนเว้ยหามเจอ teleport นี่มี teleport ด้วย เพ leaderboard endless อัปเกรดด้วยอัปเกรดนิสัย เราไปดู เราจะเล่นกันในโหมดไหนดี อันนี้แล้วกันท่านผู้ชม มี map ให้เลือกเล่นนะครับ ผมชอบ map Toilet City กด confirm แล้วก็กด start เลยแบบนี้มีรถตำรวจเนี่ยผมชอบชอบปะเราจะมีโหมดให้กดเลือกนะครับว่าว่า Insane Hard Medium Easy แน่นอนระดับผมเนี่ย Insane ไปเลยไปแบบตัวตึงเนี่ยมีแค่สองตัวเนี่ย ผมจะจบโหมด In ความยากระดับ Insane ด้วยตัวละครสองตัวเองเท่านั้นไปดู ชิลมากระดับนี้ระดับผม ชิลสุดๆ ไป ก็เดี๋ยวมันจะออกมาจากทางไหนนะ ว่าตัวผมเนี่ยสองตัวเนี่ยเอาอยู่หมดเนี่ยแหละ อยู่ไหนมันจะออกมาจากด้านไหนอะ ออกจากด้านนี้โอเค เราก็วางตัวละครไปเลยครับ แบบตัวเนี้ยเอาอยู่เห็นไหมท่านผู้ชม ด้วยพลังของมันเนี่ยเอาอยู่ดิวกายเนี่ยต่อยต่อยป้าป้ามเนี่ยต่อยต่อย เฮ้ย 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 เริ่มเริ่มไม่ใช่ละ อันนี้เริ่มไม่ใช่ละท่านผู้ชมนี้เริ่มไม่ใช่ละ อันนี้ผมว่าผมต้องวางอีกตัวหนึ่งละ เริ่มไม่ใช่ละ ผมต้องวางดัก ไม่งั้นไม่ไหวแน่ เฮ้ย นี่เริ่มไม่ใช่ละท่านผู้ชม มันมันเริ่มไม่ใช่ละ ผมว่ามัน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 ไม่ใช่ละ แต่ภาพเนี่ยมัน smooth นะ ภาพมันสวยมากเลยเกมเนี้ยน่ะ คือภาพมันสวยมาก ดูดูความ smooth ของมัน คือเกมมันสวย มากๆท่านผู้ชมดูจากโมเดลแล้วก็แสงเงาต่างๆ ดูจากโมเดลเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงไฟตรงไฟตามจุดต่างๆ ครับ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันเริ่มไม่ใช่ละ มันมันหลุดมาเยอะเกินไปละ ผมว่า ผมว่าเจ้าดีไก่ผมนี่จะโหดแบบโหดสุดๆเลยนะ ซึ่งเนี่ยกด skip อีกรอบหนึ่งผมไม่ยอมหรอก ในเมื่อยังไง ผมก็ต้องเอาจัดการมันให้ได้ ว่าสองตัวเนี่ยอาจจะไหว มันต้องมีสักตัวแหละที่ฆ่าได้ เฮ้ย มันจะรอดไปได้หมดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ มันจะรอดไปได้ทุกตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับผู้ชม มันเป็นไปไม่ได้ มัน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 ไปหมดเลย แต่ว่าน่าจะยังไม่แพ้นะ คือเรายังเหลืออีกตั้งห้าสี่สิบเจ็ด wave เนี่ยแค่สาม wave แรกเนี่ยอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ตายหรอกเนาะ ไม่ตาย ไม่ตายหนึ่งนาทีสิบแปดวิ อ่า โอเคท่านผู้ชม แล้วทำแบบนี้ใน Toilet Legacy เป็นแบบที่ภาพสวยเอาเรื่องนะครับ ภาพมันสวยมาก สวยจริง ยอมรับมากๆ สวยกว่า Skibidi Tower Defense อีก บอกเลยว่าใครเนี่ยแบบ Tower Defense แบบใหม่มาให้เราก็อย่าลืมไปเล่นกันได้ และใครที่อยากซื้อ game pass เนี่ยต้องนึกถึง Fz Shop ครับ rate หกนึกถึงซื้อได้ซื้อเลยซื้อด่วนซื้อทันที โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again bye bye ชูมัว.